ติ้งติ้งติ้ง เกมเศรษฐีนะครับวันนี้เรา มาจับแจ็คพอตกัน ดีกว่าเนาะ มาแล้วก็เข้าเกมก่อน นี่ ตอน แตะหน้าจอไปเลย ดูครับ ได้กี่กล่องแล้วก็ไม่รู้นะฮะ นี่ มีอยู่เก้าสิบเก้า กุญแจนะครับวันนี้ จับแม่งเลย เปิดก่อน โอ้โห หนึ่งพันทอง กายหน้าไปเลยนะครับไม่ได้นะครับ โอ้โหอีกแล้วนะครับ ได้ตังค์อีกแล้ว อายะอายะเน็ตกูอืด ได้ของดีโอ้โหไม่ได้นะครับ ได้แต่ตังค์วะมันดวงไม่ดีเลยวะหรือว่าไงเนี่ย อุ้ยย่อ ได้ห้าเพชรนี่ครับดูดิ เคยมีคนได้หรือเปล่า หนึ่งพันทอง ผมลองงงนะ เคยมีคนได้เขาหรือเปล่าเนี่ยหนึ่งหนึ่งพันทองเนี่ยนะมันโชว์เฉยมันไม่แจกหรอกเนาะผมว่า หรือมันแจกอยู่ หนึ่งล้านคนน่าจะได้สักห้าคนนะผมว่า ไอ้ยะ พรีเมียมพรีเมียม พรีเมียมได้แต่การ์ดบีแหละเบื่อเซ็งเลย ได้ทองหนึ่งพัน ทองหนึ่งพันโอ้ยตังหนึ่งหมื่นนะโอ้ดีหน่อย ของดีของดี โอ้โหบวกห้าใครมาชวนนี่ฮะ อย่าพึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะจับรางวัลอยู่กำลังดวงดี โอ้โหเพชรห้าเม็ดนะครับ เฮ้ยอันอันนี้ทำไมมันจับแจ็คพอตห้า ทำไมจับอีกครั้งมันสิบเนาะเออแปลกฮะ โอ้ชุดพรีเมียมครับ อย่าพึ่งน้องอย่าพึ่งน้องพี่เล่นไม่เก่ง เอาไหนดีไหนดีเอ้ยไหนเอ้ยอันไหนเอ้ยเอาสีแดง วาย เพชรอีกแล้ว ครับ นี่นี่ โอ้ห้าเพชรอีกแล้วแพ็กเกจคัสเอสโอ้อยากได้อะ ไม่ได้เลยนะครับ เสียง ไหนดีไหนดีไหนดี อันไหนเอ่ยไหนเอ่ยนี่เอา โอ้โหเกือบเนี้ยกู ผมจับมาเนี่ยมันไม่เคยได้ของดีเลยนะผมพูดตรงๆเลย ตั้งแต่จับมาเนี่ย ไม่เคยได้ของดีเลย ได้แต่หาอะไรก็ไม่รู้ จนเบื่อแล้วเนี่ยเซ็ง เศร้าเหงาเซ็ง โอ้โหหนึ่งพันเพชรเนี่ยนะ หนึ่งพันเพชรเนี่ยมันออกยากจริงๆเนาะ มันไม่ติดของเราที มันออกข้างได้สองรอบแล้วเราเอาบ้าง โอ้โห ได้แต่ของอะไรไม่รู้ น้อยใจแล้วนะแจกกันบ้างสิจะหมดแล้ว กุญแจผมจะหมดแล้ว แจกกันบ้างแจกกันบ้าง โอ้โหไม่ได้อยู่ดีฮะ อุตส่าห์สะสมกุญแจมาไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย เซ็งเลยเฮ้ยเซ็งเลยเว้ยเฮ้ย อะไรเฮ้ย ได้แต่ของอะไรก็ไม่รู้เนาะ มันขี้งกว่ะมันไม่แจกของดีให้เราเลย อือหือขี้งกมากๆเลย เนาะ เดี๋ยวรับของรางวัลก่อนนะ ไม่รวยหรอก จน เล่นแพ้เขาตลอด เล่นทีไรแม่งแพ้เขาหนู เบื่อเลยเนี่ย อุตส่าห์อัพการ์ดจนเต็มก็ยังเจอแต่คนเก่งๆ นะฮะ ห้าเพชร พรีเมียมบวกหนึ่ง ได้อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ย พรีเมียมบวกห้า นะ ต้องเปิดต้องเปิด ได้เลย บี ว่ะเซ็งเลยว่ะ ได้ เอ ให้กันบ้างเถอะ ตกลงกุญแจเยอะๆเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเนาะ ผมว่าเนาะ ไม่ได้เรื่องอะไรเลย ได้แต่อะไรไม่รู้ดูเลย พี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็มีแต่ C เห็นปะ มีแต่การ์ด C การ์ด C เพชรก็หมดเงินก็หมด เปิดกล่องของขวัญก็ไม่ได้อะไรเลย มีบีหลงมาแล้ว หนึ่งพันเพชรแห้วอีกแล้วนะครับ ถ้าได้วันไหนเดี๋ยวผมจะโชว์ออกสื่อเลย ไอ้เหี้ย หนึ่งพันเพชรมันต้องเป็นของเรา ชาตินี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะหนึ่งพันเพชรนี่นะ ผมว่าดิ ผมดวงไม่ดีเกิน อ่า วันนี้ก็ไปแล้วครับแค่นี้แหละ